นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง หนี้รักซาตานตอนที่สอง พอทุกคนลงนั่งกันที่โซฟารับแขกชุดเล็กที่อยู่ในห้องทำงานของอารักษ์แล้ว มุกดาราก็แอบมองบุรุษหนุ่มในชุดสูทพอดีตัวสีเทาอย่างนึกชื่นชม แต่ช่างผิดกับสายตาของอานนท์นัก อานนท์มองเธอแล้วมองเลยไปคล้ายกับจะแสดงให้เห็นว่าไม่มองเสียยังดีสักกว่า หนูมุกรู้จักกับพี่อานนท์หรือยังลูก ยังค่ะ มุกดาราบอกด้วยน้ำเสียงอันสั่นเครือ เสียงนั่นก็ไม่ผ่าน อานนท์บอกตัวเองขณะที่เขาเหล่ตามองเธอ เพราะเดาว่าพ่อกับแม่ต้องมีแผนอะไรแน่ๆ ถึงได้เอา ถึงได้เอายัยอ้วนเตี้ยนี่มาอยู่ในวงสนทนานี้ และดูเธอสิ แต่งตัวเชย ไม่ว่ายัง แต่งตัวเชยไม่ว่ายังเอาแต่ก้มหน้าก้มตาหลบตาเขาอีก ใครหรือครับพ่อ หนูมุกไง จะมาเป็นเลขาส่วนตัวของลูกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ส่วนอัชราก็จะทำงานของเขาต่อไป จนกว่าหนูมุกจะคล่องงาน ทันทีที่อารักษ์พูดจบทุกคนก็ได้เห็นสายตาคมของอานนท์ที่ทำท่าว่าจะไม่พอใจออกมา ทว่าอารักษ์แสร้งทำเป็นไม่เห็น เคยมีประสบการณ์งานมาบ้างหรือเปล่า เรียนจบอะไรมา เคยออกงานสังคมบ้างไหม ตอนแรกที่พ่อได้คุยเขาก็มีอยู่บ้าง ตอนนี้มุกอายุ ยี่สิบสาม เคยฝึกงานอยู่กับบริษัทใหญ่ๆ แต่ตอนนี้ยังหางานไม่ได้ พ่อก็เลยเห็นว่า สาขาที่น้องเรียนมาตรงกับเลขาของนนท์ก็เลยรับไว้ อารักษ์เล่าท่าทางภาคภูมิใจแต่ไม่ใช่กับอานนท์ ถ้าพ่อของเขาบอกอย่างนี้เขาก็ต้องยอมรับใช่หรือไม่ ยินดีต้อนรับนะครับน้องมุก เขาบอกเหมือนประชด ขอบคุณค่ะ อัปสราขมวดคิ้วนิดๆอย่างสงสัยว่าทำไมอานนท์ไม่ตีโพยตีพาย เพราะเขาเคยเป็นคนที่รักความเพอร์เฟคที่สุด แต่ครั้งนี้เขากลับยอมรับออกมาตรงๆ แน่ละว่าอัปสรก็เป็นคนหนึ่งที่คิดว่าอานนท์ไม่น่าจะรับมุกดาราเข้าทำงาน แม้เมื่อยามตนเด็ก แม้เมื่อยามเด็กตนจะเบื่อ จะเอื้อเอ็นดูเด็กสาว แต่เพราะคิดว่าเขาน่าจะปฏิเสธออกมาจากปาก แต่นางกลับคิดผิด เขากลับรับคำบิดาอย่างง่ายดาย ทำไมถึงไม่มีข้อโต้แย้งเลยล่ะ อารักษ์ถามอย่างอารมณ์ดี เพราะตนเองก็ไม่อยากเชื่อเช่นกันว่าลูกชายจะยอมรับออกมาง่ายๆ แหม ผมไม่ใช่คนใจร้าย ไม่รู้จักเห็นใจเพื่อนมนุษย์นี่ครับพ่อ คำพูดของเขาน่าฟังจนมุกดาราหน้าเปลี่ยนสี อัปสรนึกเห็นใจมุกดาราที่ต้องมาทำงานใช้หนี้อยู่วูบหนึ่ง มุกดาราไม่ได้มีท่าทางน่าชังเหมือนเช่น ชุลีทำ แต่กลับเป็นเด็กสาวที่มีความสุภาพด้วยกิริยาอันสำรวม และยอมรับออกมาว่าตนต้องการจะใช้หนี้แทนบิดา นับว่าน่ายกย่อง ดี ดีมากลูกชาย พ่อเป็นคนชวนมุกดาราให้มาทำงานร่วมกับเราเองแหละ เพราะเห็นว่าช่วงนี้ลูกต้องเดินทางบ่อยๆ แต่อัชราเขาไปกับลูกไม่ได้ เพราะต้องทำงานให้พ่อด้วย อีกอย่างหนูมุกก็กำลังว่างงานอยู่ด้วย เอาเป็นว่าวันนี้ก็ให้น้องเดินทางไปทำงานกับลูกด้วยก็แล้วกัน จะได้เริ่มต้นเรียนรู้การทำงานของเจ้านายตั้งแต่เนิ่นๆ เอ่อ ผมว่า ขณะที่อานนท์ตั้งท่าจะปฏิเสธ มุกดาราก็รีบพูดออกมาอย่างเลิ่กลั่ก มุกไม่สะดวกค่ะ คนที่เคยก้มหน้างุดทำท่าเกรงใจ กึ่งกึ่งกลัว กลับเงยหน้าขึ้นมาค้านคำพูดของอารักษ์ คราวนี้อานนท์จึงจ้องหน้ามุกดาราเขม็ง เขาหรี่ตามองแก้มแดงระเรื่อและปากจิ้มลิ้มทว่าเอิบอิ่มนั้น ซึ่งมันทำให้เขาเผลอมองก่อนจะยิ้มมุมปากเหมือนจะคิดอะไรขึ้นมาได้ ผมคิดว่าก็เข้าท่าดีนะครับคุณพ่อ ผมต้องเดินทางไปประต่างประเทศทุกอาทิตย์ น้องมุกก็จะได้เรียนรู้เรื่องการทำงานมากขึ้นด้วย เขายิ้มมุมปากท่าทางสาแก่ใจ ดีมากๆ หนูมุกไม่ต้องห่วงเรื่องเอกสารการเดินทางนะ เดี๋ยวให้อัชราจัดการเรื่องการเดินทางให้ ส่วนเรื่องเสื้อผ้าน่ะ ที่นี่เรามีให้อยู่แล้ว คงไม่ต้องเป็นห่วงมากนัก ท่าทางของอารักษ์จะเอื้อเอ็นดูหนูมุกมากมาย จนคู่ชีวิตก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ แต่ที่แปลกไปกว่านั้น อานนท์กลับทำต่อเธอเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ แค่นี้ใช่ไหมครับ ผมจะได้ขอตัวกลับไปทำงาน เราเจอกันตอนบ่ายสามโมง อย่ามาสาย เพราะผมไม่ชอบคนที่ไม่ตรงต่อเวลา เขาบอกพร้อมกับจ้องหน้าหญิงสาวที่จำใจต้องรับคำค่ะไปอย่างงงๆ เธอไม่กล้าเอ่ยปากค้านความต้องการของนายจ้างตัวจริงหรอก เพราะเขาเองก็ไม่ได้มีท่าทางเอื้อเอ็นดูเธอเหมือนกับที่อารักษ์ทำ เขาไม่สนใจจะซักประวัติเธอเหมือนเขาไม่ใส่ใจด้วยซ้ำ มุกดาราได้แต่มองตามเขาไปจนเขาหายไปจากประตูบานนั้น มุกดาราลืมไปเลยว่ายังมีสายตาของคนที่อาบน้ำร้อนมาก่อน คอยเฝ้ามองดูเธอ เธอรู้สึกราวกับว่าการพบกันกับพี่ชายที่เขาต้องการให้เรียกขาน ช่างเกิดขึ้นด้วยความรวดเร็วราวกับฝันไป ความอดทนสิ้นสุดลงเมื่อเด็กสาวออกไปจัดการธุระของตนเอง จึงได้เอ่ยถามสามีว่าเหตุใดถึงอยากได้ลูกชาย ให้มีเลขาส่วนตัว แต่อารักษ์ทำแค่เพียงยิ้มออกมา เพื่อเย้าภรรยา อย่าขมวดคิ้วมากนักนะคุณ เดี๋ยวหน้าผากจะย่นต้องเสียเงินไปฉีดโบท็อกซ์อีกนะ ฉันไม่ได้ขมวดคิ้วนะ อัปสรแตะปลายนิ้วไปที่ปมหัวคิ้วอย่างไม่ค่อยมั่นใจ แต่ดวงตาที่จ้องสามียังคงไม่พอใจ หนูมุกน่ารักดีนะ น่ารักค่ะ แต่ไม่ดีพอสำหรับการเป็นเลขาส่วนตัวให้ลูกชายเรา อารักษ์หัวเราะขบขัน ทำไมล่ะครับ เด็กคนนั้นมีความรู้น้อย ประสบการณ์ทำงานก็ยังไม่เพียงพอ แถมแม่เลี้ยงของเธอเป็นคนละโมบโลภมาก อารักษ์ฟังภรรยาแต่เขายังคงยิ้มอย่างอ่อนโยนเช่นเดิม แต่อย่างน้อยหนูมุกก็ยินยอมใช้หนี้แทนบุพการี คุณเองก็ไม่ใช่คนใจแคบที่ตัดสินใจจากคนรอบๆตัว การพูดแบบนี้ทำให้อัปสรใจอ่อน มันก็จริงอยู่ ถึงหนูมุกจะไม่เก่ง แต่ผมเชื่อว่าเด็กคนนี้จะต้องทำให้ทุกคนยอมรับในตัวเธอ แล้วฉันจะคอยดู พูดจบก็เชิดหน้าให้สามี ซึ่งแตกต่างจากใบหน้าอ่อนโยนของอารักษ์ต่อไป ส่วนทางด้านของมุกดาราที่รู้ว่าตนเองจะต้องเดินทางไปสิงคโปร์ในบ่ายวันนี้เลย ก็รีบโทรศัพท์ไปบอกกับทางบ้าน หลังจากไปเอาข้าวของแล้วไม่เจอใคร นางชุลี ก็แค่รับคำแต่กำชับให้มุกดารารู้สัก รู้จักใส่จริตแห่งความเป็นหญิง จะได้อ่อยลูกชายสุดหล่อของตระกูลทรัพย์ไพศาล ถึงมันไม่ใช่เรื่องถนัดของเธอเลย เขาน่ะเทพบุตร ส่วนเธอก็แค่ลูกเป็ดขี้เหร่ จะไปจับเขาได้อย่างไรกัน และงานยากอีกงานของเธอนั้นก็คือการเตรียมตัวไปอยู่สิงคโปร์กับเขา ค้างคืนกับเขาหนึ่งคืนแล้วเธอจะต้องทำอย่างไรต่อไปดี จบแล้วนะคะ หนี้รักซาตานตอนที่สองเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับเพื่อนใหม่ติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป อย่าลืมชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ